กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามนะครับรับชมทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ มา วันนี้ก็ มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับนี่ฮะทีมงานชายโสดนะครับ รับทัศนจรนะครับ นี่ฮะ ทรงแบบนี้ ทำไมปล่อยทิ้งร้างไว้อย่างนี้นะฮะคันนี้ เป็นรถจอดนะครับ นี่ฮะ ดูครับ ปล่อยทิ้งไว้สนานเลยนะฮะคันนี้ สีอะไรแตกหมดเลย นี่ฮะทรงสวยๆเลยนะฮะทรงสูงสวยๆเลย ตัวถังก็ยังไม่มีผุนะครับ แต่สีนี่แตกหมดเกือบหมดแล้วนะครับ แตกหมดแล้วสีนี่ นี่ฮะ สามเสา นี่ฮะทรงสามเสาอะเขาเรียกนะฮะ สวยๆเลยครับทรงนี้นะ เครื่องกลางครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะ รหัสของเครื่องยนต์นะครับ 6D22 นะฮะ ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผม ยังไม่ได้ดูเลยคันนี้ ช่องมาวินไปขับมานะครับคันนี้ขับมาจาก จังหวัดมหาสารคามครับ มาดูไฟท้ายหน่อยฮะ ชัยทัวร์ครับ แม่ทัพเมืองนนท์ ฝั่งนี้แคบหน่อยครับติดรถนะครับ เดี๋ยวผมถอย ออกมาข้างนอกดีกว่านะฮะถอยดูทรงมันสวยๆเลยมุมกว้างๆเลยนะฮะ นี่ครับ สีแตกหมดแล้วครับผมไม่สวยเลย ไม่ได้ครับ เบนซ์ ทำไมปล่อยทิ้งร้างไว้อย่างนี้นะ ดูครับ ดูเบาะซิ่งเลยครับ พัดลมใหม่ๆเลยตัวนี้ โอ้โหดูพวงมาลัยครับ อย่างสวยเลยพวงมาลัยอีสุ มีแบตไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูครับไหนปกแป๊กตรงนี้ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวปั๊มลมก่อนนะครับ ขับมาครับคันนี้นะ นะภายในคอนโซล โอ้ปล่อยทิ้งร้างไว้ ได้ไงฮะทรงแบบนี้นะ น่าจะ แกก็น่าจะหมดความหวังนะครับเพราะว่ารถคันนี้มี ปัญหาครับมีปัญหาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวถอยรถออกไปก่อน เนี่ย อันนี้หม้อแปลงวะเนี่ย ประตูลม อันนี้น่าจะเป็นประตูลมมั้งครับ เดี๋ยวปั๊มลมนิดนึงครับ เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดอีกทีนึงนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ อันนี้ นี่ฮะ ถอยออกมาแล้วครับพวงมาลัยเบาดีเลยครับพวงมาลัย ระบบไฟอะไรก็ออกหมดนะครับ นี่ฮะผมเปิดไฟทุกดวงเลยนะครับ โอ้ยเสียดายมากเลยครับคันนี้ เนี่ย เสียดายอะไรเหรอครับ คันนี้แกซื้อมาในราคา 1.8 ล้านนะครับคันนี้นะ เนี่ย ซื้อมาในราคา 1.8 ล้าน นี่ฮะ ผ่อนหมด ไม่ได้เล่มครับคันนี้ แกก็เลยน่าจะปล่อยให้รถจอดเลยนะครับเพราะว่า มันไม่มีทะเบียน <laughs> คันนี้มีใบผ่อนชำระนะฮะงวดสุดท้ายมีมาเลยนะฮะ แต่พอโทรไปแล้วก็ลูกชายก็บอกว่า เดี๋ยว รอพ่อมาอย่างนี้ฮะ ผัดวันประกันพรุ่งอย่างนี้นะฮะ ก็เลยไม่ได้เล่มมาเลยครับคันนี้ เสียดายมากเลยครับเนี่ยฮะ ผมว่าทรงนี้นี่ นักปั้นนี่น่าจะชอบกันนะฮะถ้ามีทะเบียนมีอะไรนะ เนี่ยโอ้เสียดายมากเลยครับคันนี้ นี่ฮะดู เอาไปแปลงหน้าแปลงท้ายใหม่อย่างเงี้ยโอ้โหทรงตู้ยังสวยเลยนะฮะตัวเนี้ย ยังไม่ผุไม่อะไรเลยนะ ช่วงล่างเป็นเบนซ์นะฮะ เบนซ์ แห้งหน้าหลังเลย ดูครับ นะฮะ เหมือนรถแก่ข้าวสารเลยมีแต่ข้าวสาร นี่ฮะดูตู้ดูอะไรโอ้โห เสียดายมากครับ ดูครับ ยังไม่มีผุเลยนะฮะดูชายคาครับชาย ขอบนะฮะยังไม่มีผุเลย ปิดนิ่มๆแต่สีนี่ไปหมดแล้วครับเนี่ยฮะ เอาซิลิโคนยาวไว้ก็ไม่อยู่ครับ แตกแล้วนะครับ แต่สำหรับ นักปั้นเขาไม่กลัวหรอกครับเท่านี้สีแตกนะถ้าไม่ผุนะ เนี่ยประตูก็ประตูกลางนะครับตัวนี้ประตูกลาง ไม่ใช่ประตูหลังนะครับนะฮะคัสซีเบนซ์ครับ เบนซ์ครับ แกไม่เอาเลยล่ะรถอะ <laughs> นะฮะไม่ปั้นเลยกระจกก็ยัง โอเคเลยฮะ ฝั่งนี้ยังโอเคเลยครับ ข้างๆเนี่ยยังไม่มีแตกเลย ดูเครื่องครับ เปิดไม่ได้สักอันเลย เนี่ยฮะ ส่องไปตรงไหนมีแต่ ลำโพง เนี่ยตรงนี้ก็มีลำโพงครับ นะครับ แบต4ลูกเลยลูกใหญ่ๆเลย แบตดินดีเลย เนี่ยคัสซีใหญ่เลยครับคัสซี ตู้สวยๆเลยครับตัวนี้โอ้เสียดายมากเลย โอ้พวกนี้มีผุนิดนึงครับนี่ฮะพวกใช้ตรงซุ้มล้อครับ ดูฝั่งนี้ครับ เนี่ย กระจกก็เป็นงวงช้างสวยๆเลยมีไฟเลี้ยวด้วย เนี่ยข้างบนมีกระจกแตกนะครับนะ เห็นไหมฮะ ข้างบนนะ มีซิลิโคนยาวไว้อยู่ ข้างล่างก็ไม่มีแตกครับ ข้างหน้าตีลำโพงไว้เลย นะ โอ้เสียดายมากครับคันนี้ ซื้อมาในราคา1.8 ล้านผ่อนหมดไม่ได้เล่ม แบบนี้ก็มีครับ แต่ลมทำงานนะครับแต่ลม3ปากใหญ่ๆเลย ฟังเสียงแต่ลม แจ๋วนะครับพัดลมทำงานนะครับพัดลมใหม่ๆ พัดลมตัวละ400ครับ ถ้า ให้ส่งด้วยก็ตัวละ100ครับเป็น500นะครับใครอยากได้เดี๋ยวผมเช็คให้ครับพัดลม โอ้โหเจ๊นี้เปิดนิ่มๆเลย เนี่ยเครื่อง 6D22 เนี่ยลำโพง หม้อน้ำครับ หม้อน้ำโยงออกมา ข้างๆเลย ไม่มีเทอร์โบครับตัวนี้ นะฮะ โอ้เครื่องดีเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แต่เก๊พวกนี้ทำไมมันเปิดไม่ได้ต้องใช้กุญแจป่ะเนี่ย นะฮะ เก๊พวกนี้นะ เปิดไม่ได้ เบนซ์ครับเหมือนเปลี่ยนกระทะมาครับนะฮะ เหมือนเปลี่ยนกระทะมาเลย โอ้ เสียดาย เครื่องดีๆเลย นี่ฮะ เหมือนไปแกะข้าวสารมาเลย ข้าวเปลือกมาเลย มาเดี๋ยวผมพาไปดูภายในครับ เครื่องนิ่งๆเลยโอ้โหรถ เสียดายมากครับคันนี้ป้ายนนท์ครับ ไม่รู้ว่าจะตามเล่มได้ไหมเนี่ยคันนี้ นี่ฮะไฟตรงนี้ก็ออกแล้วน่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้ นี่ครับเขาขายกันแพงอยู่นะครับคู่นี้นะ ขากระจก อันนี้มันปิดได้ไหมเนี่ย โอ้ปิดได้ทำงานอยู่ครับ เนี่ย ชึบ หัวชนหัวชน โอ้โห สวยอยู่นะครับตู้ มาดูภายในครับ โอ้โหมีขี้หมาด้วยนี่ฮะ เพิ่งเคยเจอหมาขี้มาขึ้นขี้บนรถ นี่ฮะปล่อยล้างครับ เบาะเบอร์สกปรกหมดแล้ว นะฮะ ตัวนี้ เป็นไร ทำไมแตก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 ตัวนี้ ทำงานแล้วครับ นี่ครับโอ้โหพัดลมมีกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ปะโถ พัดลมหมุนนี่ตาลายแล้วครับนี่ไม่ต้องเปิดไฟ ไซเรนก็ได้นี่ตาลายเลยแหละครับ เยอะไปไหนครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย น่าจะเป็น พัดลม เป่าอากาศออกครับ เนี่ยดูลำโพง เนี่ย พีระสัตว์ คาร์ดิโอ101นี่มี32นิ้วด้วยครับ ทีวี ภายในก็พอได้ครับถ้าทำความสะอาดหน่อยนะ อันนี้มันซุด ไม้ซุดปะเนี่ย น่าจะเอาไม้อัดมาปูให้มันสูงขึ้นนะครับนะฮะมันก็เลยทำให้ พื้นมันซุดนะครับแต่ ข้างล่างนี่จะเป็นเลสนะฮะ นี่ฮะ เป็นเลส ผมว่าน่าจะมาเสริมอีกนะฮะตอนนี้ นี่ฮะเบาะ อารมณ์ทำงาน คน เด็กๆก็ไม่เก็บเนาะขยะเต็มเลย นะฮะ เบาะก็พอได้ครับสวยๆเลยเบาะทรงนี้นะ ใครหาอยากได้ตู้ตัวนี้นะก็ลองเข้ามาดูนะครับตู้ตัวนี้นะ สวยๆเลยนะฮะพัดลมทำงานทุกตัวครับ นะฮะไม่มีขี้เกียจเลย นะฮะอะไรเนี่ย ไฟดิสโก้ติดเปิดตรงไหนไม่รู้ นะฮะ ดูครับ สภาพ โอเคเลยอะ นี่ฮะดูไซเรนใหญ่ๆเลยครับ ไซเรน 2-3 ตัวนะ อยู่ในกล่องเดียวกันใช่ไหมเนี่ย โอ้หลอกตาครับมีตัวเดียว เป็นกระจกครับ กระจกแบบว่าไม่ให้มันออกไปข้างนอกครับ นะฮะตู้ซับยังพอได้ครับ มี ฝั่งนี้ก็โอเคครับ ลำโพงยังไม่มีการรื้อนะครับ เบาะข้างหลังมีขาดอยู่ครับนะฮะ โอ้โห ดูครับ ไฟก็มีติดบ้างไม่ติดบ้างครับ ไฟ หลังคา เนี่ย บันไดลงก็ทำได้โอเคมากเลยครับเนี่ยมีซุ้มตรงนี้ด้วย นะฮะ ห้องน้ำปะเนี่ย ไม่ใช่ครับ ไม่มีห้องน้ำครับตัวนี้ มีเก๊ะด้วยตรงนี้ เปิดยังไงครับเนี่ย น่าจะเปิดข้างหน้าปะเนี่ย ตัวนี้น่าจะผลักออกข้างหลังนะฮะเนี่ยเอ้ยผลักออกข้างนอกนะประตูตัวนี้นะ ดูลักษณะนะครับ โอ้เสียดายเสียดายจริงๆคันนี้ นะพัดลมติดหมด ขายตู้ครับแยกอะไรก็แยกครับ อ๋อ ไม่ดีดคืนครับ ไม่ผลักคืนนะครับตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวปิด ก่อน เอา โอ้ ปิดครับ ไม่รู้ปิดตรงไหนบ้าง ประตูข้างหลังไม่รู้เปิดตรงไหนนะ อะไรเนี่ย นี่น่าจะเป็นระบบเครื่องเสียงอะไรไหมสักอย่างนะครับ มาครับผมใครอยากได้ ตู้นะครับแยกทุกชิ้นส่วนครับตัวนี้แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์น่าจะไม่มีใบคุ้มนะครับ ขี่ได้ขับได้ครับขับมาครับจากสารคาม เนี่ย ใครจะไปทำ เป็นบ้านจอดไว้ก็ลองมาดูครับอันนี้นะ กับรถบัสทรงนี้แหละครับผม ไม่แน่ใจครับทรงว่าเป็นทรงสามเสาหรือเปล่า นะฮะเพราะว่าส่วนมากตัดแยกชิ้นส่วนอย่างเดียวครับผม <laughs> เนี่ย ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ